ฮัลโหลเย่สวัสดีครับพบกันกับ Chonlaree อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft P E นะครับ ในช่วง Minecraft P E สร้างสรรค์งานกับคุณชมพูนั่นเองนะครับ นี่ถามใครสร้างคุณชมพูว่าสร้างครับ นะฮะ
<laughs> ดูตัว
แล้วผมบอกว่า ตัวเบต้ามันจอยไม่ได้ทำไมผมจอยได้อะ ผม โหลดของเถื่อน จาก ที่ที่จากลิงก์มานะฮะสวัสดีครับคุณชมพู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
A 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 A
ถ้าเขากระโดดทีนึงผมจะแบนเขาทิ้งนะฮะ
ไปทำทีวีก่อน เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์
คุณชมพูเขาได้คิดค้นวิธีการทำ โต๊ะกินข้าวฮะ โต๊ะปกติ แบบนี้ มานั่งไม่ได้ใช่ไหมครับ คุณชมพูครับ
ฮะ
โต๊ะปกติ มานี่หน่อยครับ
เอา
โต๊ะปกติอย่างนี้มันนั่งไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้
คุณชมพูทำยังไงถึงให้มันนั่งได้ครับ
อ๋อ นี่ค่ะ นี่เลย
นั่งได้เหรอวะเนี่ยไหนผมจะลองนั่งหน่อยนะจึ๊กเฮ้ยนั่งได้ด้วย ไหน เย่ไหนนั่งได้ไหมนั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
อืม
เย่สวัสดีครับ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 เย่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 จึ๊ดจึ๊ด อ่ากดเดินหน้าไม่หลุดด้วย นะฮะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอ้าวอ๋อแต่มีบั๊กนิดนึงนะครับ
เดี๋ยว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 
อันนี้ก็เอาไปทำตามกันได้นะครับ
วิธีทำนะมาดูมาดู
อ่ะวิธีทำ
วางเก้าอี้ไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็
ให้มันมาเขาวางอาบน้ำดีกว่า
ใช้อันนี้เหล็กหรือจะเป็นไม้บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็วางรถรางรถไฟ
เอาน้ำก่อนลูก
ราง
จะได้สบายตัว
นี่ เข้าเรียบร้อย
แค่นี้ก็นั่งได้แล้วเย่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 นะฮะ โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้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 เจ็บ
เอาใหม่เลย
นะครับก็
อ๋อน็อตรถอันนี้มันใช้บิดเหรอ
อืม
เนี่ย
อืม นะครับก็อันนี้คือ อันนี้คืออะไร อันนี้คือน่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะฮะ ไอ พี ไม่ให้นะครับ นะฮะ เมืองเขาแบบว่าเจ๋ง
ยังมีอีกเมืองหนึ่งที่เจ๋ง
อืมนะครับก็ อีกเมืองหนึ่งที่เจ๋งเหรออืม นี่ นะฮะบ้านเค้กต่อเติมด้วยนะครับบ้านเขาโคตรใหญ่ฮะ
ใครอยากดูโรงเรียนก็ขอร้องเอามาเองแล้วกันนะ
ไม่ต้องขอร้องหรอกให้ดูคลิปนี้เลย
มันได้แป๊บหนึ่ง
นะครับ
โรงเรียนแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะ
รอคุณจะพูดคร่าวๆก่อนนะครับ เข้าแล้วบอกผม <laughs> นะ
เข้าแล้ว
โอเค เข้าแล้วนะ
อือหือ
จึ๊ก นี่คือโรงเรียนเหรอ นี่คืออะไร เหมือนไม่ใช่โรงเรียนอะ มันเหมือนโรงยิมอะ อ๋อบิน เย่ โอ้โห โรงยิมชัดๆ love love อะไร love อะไร
เลิฟแบงค์ไง
love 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 อืม ตรงนี้เป็นพรมเหรอ อ๋อ จริงด้วย มักง่ายเนอะใช้พรม <laughs>
อืม
อันนี้เขาใช้สี แดง อ่ะ คุณจะพูดผมจะเสริมความรู้ให้ คุณเอา glowstone นะ กับพรม กับพรมคุณนี่แหละ มาดูแล้ว นี่นะครับ คุณขุดไปตรงกลาง อย่างนี้เลย ขุดไปบล็อก ขุดบล็อกไปด้วย อย่างนี้นะฮะ อ่ะ เอา glowstone วาง อ่ะ แล้วก็พรมปิด เห็นไหม มันจะก็สว่างเหมือนกัน นะฮะ นี่คือ trick ที่ผมเอาไว้ใช้สร้างเมืองนะครับ นะครับ นี้นะครับ อ่ะ เรามาดูนี่เขาดีกว่า โรงเรียนนี่เขาสร้างหลายหลังแล้วนะฮะ แต่ก็เฟลลบไปตลอดนะครับ ไม่รู้อันนี้จะเฟลลบหรือเปล่า นะครับ ถ้าเฟลลบอีกคราวนี้ก็
เจ๊งกันพอดี
ไอ พี ไม่แจกเหมือนเดิมครับ
<laughs>
ขี้เกียจนะครับ
นี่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 จะทำอะไรให้ดู ทำไมที่นั่งเดิน
อันนี้ก็สำหรับคนว่างจริงนะครับ ค่อยมาดู นะครับ อันนี้ตรงนี้ต้องใช้พรมครับ ไม่งั้นมันไม่นี่ฮะ ต้องใช้พรมหรือไม่ก็กระจกนะฮะ
เอ้ย ไม่ใช่
อ้าว
จะทำไอ้นี่ไอเดิน ไอเนี้ยนั่งได้อะ
อ๋อ
ก็จะมีเหล็ก มีรางรถไฟ
ความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นที่อีเกีย
เนี่ยปูตรงนี้ให้หน่อย ตรงตรงใกล้ๆเก้าอี้อ่ะข้างหน้าเก้าอี้อ่ะ
โอเค
ทุบแล้วก็ทำเป็นเหล็ก
นะครับ
เร็ว ลุก
โอ
หนึ่ง
อีเกีย
สอง ให้ถึงสามนะ
โอเค
โอเค
ตรงนี้ได้ ไม่ใช่
เอออันนี้คืออะไรครับ
นะ
อันนี้คืออะไรครับ
อะไร
เนี่ยฮะคืออะไรครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ไหน
เนี่ยครับคืออะไรฮะ
เวทีอ่ะ
บล็อกอันนี้ผมทำเองครับข้างล่างบล็อกเนี่ยฮะ ที่มันลอยๆอยู่มันคืออะไรครับ
และอันนี้มันคืออะไรครับ
นั่นแหละครับที่ผมถามครับมันคืออะไรครับที่กระโดดเล่นเหรอครับ
ใช่มั้ง
งั้นผมขอลองกระโดดดูนะฮะ ผมจะกากขนาดนั้นหรือเปล่าจึ๊ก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  จึ๊กอ่ะตกครับจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ใคร เอาอยากเอา map มาให้ใครอยากให้เอา map กระโดดเอา map อะไรมาให้ผมก็ ใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างครับเดี๋ยวผมจะ cast ให้นะฮะ ถ้ามีนะ การทุบอย่างง่ายง่ายครับ ที เอ็น ที ครับไม่ใช่แล้วฮะ ใช้น้ำครับใช้น้ำฮะใช้น้ำครับ ใช้น้ำราดเลยครับ แล้วผมจะหลุดครับ คนโง่เขาจะใช้ครับถ้าปูพื้นเป็นพรมนะครับ <laughs> ผมบอกแล้วครับคนโง่เขาจะใช้ครับถ้าปูพื้นเป็นพรมนะครับ <laughs> เพราะว่าพรมมันจะหลุดหมดเลยครับ ว้าอ่ะอ่ะ ผมไม่ได้แกล้งนะ
จะตีตายเลย
<laughs> พรมมันหลุดหมดเลยอ่ะ พรมหลุดหมดเลยอ่ะ อีกวิธีนะครับถังฮะ ถังเปล่านะครับ น้ำวางถังตักครับ
อย่าสร้างปัญหา นั่น
น้ำวางถังตัก
ไม่ต้องน้ำวางถังตักแล้ว
<laughs> น้ำวางถังตักนี้ฮะ มันก็จะกระจายไปทั่วเลยนะครับ
อย่า
แล้วเราก็ต้องมานั่งทำใหม่ ชาระเบื่อเบื่อจริงๆเบื่อเบื่อเบื่อจริงๆเรามาร้องเพลงกันดีกว่า ฉันนาแนวนานาแนวแนวแนวแนนแนนแนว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 แนนแนนแนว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 แนนแนนแนวแนวแนน
รักแร้มันคืออะไร
แนว ดับไตไส้พุง
ตับไตไส้พุง
หรือลากกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีแสดงว่าคนร้องมันเป็นโจรครับ หรือลากกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีลากที่หอรถยนต์
ลากที่หอรถยนต์
บ๊ายบายครับ
ลากบอกให้จน
ชมพูครับ
ฮะ
บ๊ายบาย
อะไร
มาดูฮะ
ว้าว
คุณลองทุบทุบผมข้างล่างนะฮะ
พี่สลันคะ
อ้าว
ตกลงมันยังไงคะ พี่สลันไปคุยอะไร
<laughs> จะพูดแกล้งเขาอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
จุ๊บ
อย่าเพิ่ง
ติ้วเออ เออ จุ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ตืดหรอก ชมพูตืด
ในสายตาผม
นี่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 
คุณเป็นคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ
ตืด
ผมไม่เชื่อคำพูดคุณ
มีอะไรให้ทำ
ตืด
มีอะไรให้ทำ
ตืด
รู้ไหมมีอะไรให้ทำ
อะไร
ผมเชื่อคุณสรัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกในท้องคุณเป็นสายเลือด
คลิปครับ <coughs> ไอที่ตืดไอที่ผมพูดตืดตืดสองครั้ง ไอที่ใส่ เซนเซอร์สองครั้งเมื่อกี้นะฮะผมพูดว่าอะไร แล้วคุณว่าตอนนี้ คุณชมพูเขารู้ไหมว่าผมทำอะไรอยู่ นะครับ ถ้าถ้ารู้ ก็ไม่มีรางวัลให้อะไรครับก็เก่งแค่นั้นนะฮะ ถ้าไม่รู้ก็ไม่เก่งนะครับ มาเดากันว่าคุณชมพูเขาจะรู้ไหมว่าผมฝังระฝังระเบิดไว้ใต้นี้ ผม ชมพูชมพูเขาจะคิดว่าผมหลอกหรือผมไม่หลอกกันแน่ ผมบอกเลยครับว่าผมไม่ได้หลอกครับ
เหรอเออมันไม่ได้ทำอะไรมันจะทำอะไรเนาะ หนักเลยปวดเลยอาบน้ำเลย ปวดท้องท้องยังไงก็ไม่หายสักที
ใครวะโอ๊ยตกใจ
พี่สโหน่ด้วย
อืม
ไม่อาบน้ำมาลูกครับ
สิบสองนาทีแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
แล้ว Socialcam คุณชมพูครับบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
ถึงว่าต้องไปทำเอ้ยไปทำไมนานจัง
บ๊ายบายอ้อถ้าถามว่าผมใช้โปรแกรมอะไรคุยกัน
มดพ่อแม่
พูดเลยครับว่าโปรแกรมปากนะครับ เพราะพวกผมอยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับ
ทิ้งบ้านให้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย